เนี่ยในสมัยหนึ่งเนี่ย ที่มีพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เงียบก่อนเงียบก่อนครับ ถ้าหากว่าพระอาจารย์มองแล้วก็ชี้ไปหาคนไหนที่ สร้างความรำคาญให้แก่คนอื่นพระอาจารย์จะเรียกมานั่งข้างหน้า โอเคไหม นู่นที่อยู่ตรงเสาอ่ะสามคนน่ะ เอามาเลยมาเลยตรงเสาอ่ะสามคนน่ะใช่ใช่ที่หันหน้ามาหาพระอาจารย์น่ะ นู่นน่ะ สามคนที่นั่นน่ะ มาเลยมาเลยออกมาข้างหน้าเลย พิงเสาคนหนึ่งน่ะ พิงเสานู่นน่ะนู่นน่ะมาเลยออกมาเลย ให้เราอ่ะที่ชะโงกหน้ามานั่นแหละ ออกมาออกมาข้างหน้าเลย แกล้งกันเมื่อกี้สามคนเมื่อกี้ออกมาเลย มีความรับผิดชอบหน่อย มีความรับผิดชอบต่อตนเองหน่อย ก็พระอาจารย์มาให้ความรู้ว่าเธอไม่สนใจ ออกมาเลยครับออกมาเลย นั่นน่ะพิงได้ใช่นั่นน่ะข้างหลังน่ะ เสาที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเสาที่ห้าน่ะ เสาที่ห้าที่พิงเสาอ่ะลุกมาเลย แล้วก็พาเพื่อนมาด้วย ที่แกล้งกันเมื่อกี้น่ะเอามาเลย ไปทำลายสมาธิของคนอื่น เขาเรียกว่า อะไรดี คนฉลาดอ๋อถ้าคนฉลาดเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็คงฉลาดกันหมดเนาะ <laughs> เนี่ยสมัยหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าที่นั่งอยู่ที่เขาอินทกูฏเป็นภพของยักษ์ อยู่ในเมืองกรุงราชคฤห์อยู่ในเมืองเมืองหนึ่ง เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วถามว่า ผู้รู้ทั้งหลายที่กล่าวว่ารูป ไม่ใช่ชีวะ คือไม่ใช่ชีวิต สัตว์เนี่ยจะมีร่างกายได้อย่างไร กระดูกและก้อนเนื้อมาจากไหน สัตว์เหล่านี้เนี่ยไปอยู่ในครรภ์ได้อย่างไร พวกเราก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งเหมือนกันนะเป็นสัตว์มนุษย์ เป็นสัตว์โลก สามารถเรียนรู้พัฒนาตนเองได้เรียกว่าสัตว์ประเภทหนึ่ง อยู่ในภพภูมิหนึ่งใน31ภูมิ พระพุทธเจ้านั้นก็ได้ตอบว่า จิตของผู้ที่จะเกิดนั้นเข้าไป จากที่พ่อแม่ได้ อยู่ร่วมกัน เราจะสังเกตได้ว่า พ่อแม่เนี่ย ที่อยากมีลูกเนี่ย แม้จะอยู่ร่วมกัน นอนร่วมกันมากี่ปีอยากมีลูกแต่เหตุใดไม่มีลูก เนี่ยเป็นข้อคิดตรงนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจิตของผู้ที่จะเกิดเนี่ยเข้าไป ประจวบร่วมกันพ่อกับแม่นอนร่วมกัน เรียกอย่างหนึ่งว่าวิญญาณก็ได้ที่พวกเราเข้าใจ พอเข้าไปแล้วก็เกิดการปฏิสนธิ ไข่กับเชื้อเนี่ยผสมกัน จากนั้นก็เป็น กาละละเรียกว่ากาละละ แล้วก็กลายมาเป็นอพุทธะเป็นการขยายตัว จากนั้นก็เป็นเปสิเป็นชิ้นเนื้อก้อนเล็กๆจากเปสิเป็นคณะ กลายเป็นก้อนพระพุทธเจ้าตอบอย่างนี้นี่ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถที่จะ พิสูจน์ได้ อย่างพวกโรเบิร์ตไอน์สไตน์อะไรพวกนี้เนี่ย อาจารย์พูดชื่อผิดหรือเปล่า ทฤษฎีของเขาต่างๆนานาเนี่ย ชาวฝรั่งเนี่ยตายไปเยอะแล้วไม่สามารถที่พิสูจน์ได้พวกเรื่องนี้ เนี่ยจากคณะเกิดเป็นธาตุอุ่นต่อจากนั้นไปมีขนผมเล็บ ฟันหนังไปอยู่ในครรภ์ของมารดาบริโภคข้าวน้ำ เนี่ย จากคำอธิบายพระสูตรเมื่อกี้เนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าเราไม่ได้เกิดมาเป็นตัวตนตั้งแต่แรกจะมีขั้นตอนพัฒนาการมาอย่างนี้ ตั้งแต่กะละละเนี่ย1 อาทิตย์ อยู่ในท้องได้1 อาทิตย์ เกิดเป็นอพุทธะอีก7 วัน จากนั้นก็เป็นเปสิอีก7 วัน กลายเป็นคณะอีก7 วัน 7 4 28 จาก 28 วันในสัปดาห์ที่5เนี่ยเกิดเป็น 5 ปุ่ม 35 แห่ง แยกเป็นมือ2เท้า2และเป็นศีรษะ1เนี่ยจนถึง42 สัปดาห์คลอดออกมา การใช้ชีวิตอยู่ในครรภ์ก็อาศัยข้าวน้ำโภชนะที่แม่ทานเข้าไปโดยมีสายสะดือตั้งขึ้น จากสายสะดือของเด็กติดเป็นอันเดียวกับแผ่นท้องของแม่ สายสะดือเป็นรูเหมือนก้านบัว ที่แม่กินอะไรเข้าไปก็คือเราก็ได้กินอันนั้นแหละตามสายสะดือมีพัฒนาการเนี้ยกว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมีความยากลำบากเพียงใด แม่ซึ่งเป็นผู้อุ้มครรภ์ ต้องประสบกับความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของท่าน เมื่อตอนคลอดก็ได้รับความเจ็บปวด กว่าจะคลอดออกมาได้เนี่ยอยู่ในท้องเนี่ยบางคนก็10 เดือน เสี่ยงอันตรายจากการคลอด จากการทำครรภ์บางคนตาย ตายตั้งแต่อยู่ในท้องก็มี คลอดไม่ได้ เนี่ยเมื่อเราท่านทั้งหลายได้ทราบอย่างนี้แล้วว่าบุญคุณของพ่อแม่ มากที่สุด ควรที่จะหาโอกาสตอบคุณบุญคุณแทนพ่อแม่ด้วยการตั้งใจเรียน หรือทำความดีตลอดชีวิต ที่สำคัญให้ระลึกรู้ว่าคุณของพ่อแม่ ใหญ่แค่ไหน กว่าเราจะโตได้มาขนาดนี้ หาโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่นะ ด้วยการเคารพรักบูชา ไม่โต้เถียงไม่ทำร้ายบิดามารดา ถือว่าเป็นการตอบสนองพระคุณอย่างหนึ่ง ถ้ามนุษย์เราดำรงอยู่ในความกตัญญูกตเวที ชีวิตเนี่ย ไม่ต้องไปรดน้ำมนต์ที่ไหนเลย10 วัด50 วัด หลวงพี่เชื่อได้เลยว่ามีความเจริญแน่นอน คุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเราเนี่ย ก็เป็นพ่อแม่คนที่สองให้เรา เนี่ยความดีงามตามวงจรชีวิตตาม แบบนี้เนี่ย และมันมี อีกอย่างหนึ่งที่ว่า ให้เราเนี่ย เรายังไม่รู้เนี่ยว่าการที่จะเกิดมาเป็นคนเนี่ยยากแค่ไหน เดี๋ยวในภายภาคหน้าเดี๋ยวจะมาถ้ามีโอกาสก็จะมาบรรยาย กลัวจะเกรงกับเวลาไม่พอ ถ้าหากเราไม่มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สามอย่างนี้ล่ะ ชีวิตจะเป็นอย่างไร รับรองได้เลยสแยก สแยกแน่นอน เนี่ยการเดินทางก็จำเป็นต้องมีแผนที่ มันถึงจะไปได้ การที่เราจะไปกรุงเทพหากเราไม่มีรู้จักแผนที่ไม่มีแผนที่ในการเดินทาง มันก็เสียเวลาใช่ไหมการเรียนก็เหมือนกันไม่มีแผนที่ ไม่มีแผน ที่จะพัฒนาตนเอง มันไปได้ยาก เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตของเราเนี่ย เราจะต้อง สร้างให้มันมีคุณภาพ ยิ่งขึ้น จากที่เป็นอยู่เพราะคุณภาพนั้นไม่ใช่ปริมาณ เนี่ย การดำเนิน